Welcome back my friends ก็ตอนนี้นะครับ พี่ก็ได้กลับมาเล่น Roblox แล้วนะน้อง หลังจากที่พี่ได้ห่างหายจากวงการนี้ไปนานเลย ก็ตอนนี้ก็ได้กลับมาอีกครั้งแล้วครับ ก็ช่วงนี้ก็ติด LOL นะ ก็เลยแบบไม่ค่อยได้มานะ จะพยายามกลับมาลงคลิปบ่อยๆ Hey bro ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ เจ้าของช่องจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ฝากไว้ให้คิด พี่ก็หาเหยื่อไอ้แค่มันมีแต่คนแบบไอ้แค่ไม่มีแต่คนแบบไอ้แค่สู้กันหนึ่งหนึ่งอ่ะ
มีตัวอะไรบ้างไหมเนี่ย
แล้วมันนับยูตาเข้ามาด้วยนะ
มีตัว ใช่ใช่ผมเห็นละ
ไอ้เชี่ยไม่ได้เล่นนานแล้วอ่ะมีตัว
อะไรเนี่ยอุ้ยไอตัวนี้นี่หว่าไอตัวผู้กันรักแท้เดี๋ยวผมเล่นรักแท้
รักแท้รักแค่ไหนพี่เล่นตัวที่พี่เก่งที่สุดเลยแล้วกันน้องอยู่ไหนวะ
อยู่หลังพี่อะ
โอเคน้องวันนี้เราจะไปลุมใครดีวะ
ระวังเข้าร่องเหมือนตอนแบบ Invisible นะ
<laughs> ให้น้องอ่ะเราต้องหาเหยื่อไว้ ไอ้เชี่ยแม่ง skin แม่งนั่งรถมาเยอะ
<laughs>
ไอ้เอ็มสุลต่านนั่งรถเชี่ยโคตรเฮ้ยนี่
อุ้ย โอ้
เฮ้ยมันก็2-2น้องเฮ้ยน้องไม่โดนน้องไม่โดนเจ้าแมลงทีมเมอร์ใส่มันทีมเมอร์ใส่มันทีมเมอร์
ไป
ทีมเมอร์ใส่มัน
ทีมเมอร์ทีมเมอร์ทีมเมอร์
เราหาเด็กเพิ่งเกิดเดี๋ยวเว้ยไอ้นี่มันโหดเกินไปอ่ะเฮ้ยน้องเหมือนเมื่อกี้พี่เห็นเครื่องมือไสยเวท
skill
น้อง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 ดูนี่เชี่ยปล้นมันนี่ปล้นมันนี่ปล้นมันนี่
ฮะ ใช่ใช่ เฮ้ย
พี่ได้น้องน้องไม่ได้น้องไม่ได้น้องไม่ได้นะ
อี
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยน้องน้องคืนน้องคืน
ไม่กล้าพี่มันกำลังล่ามันกำลังล่ามันกำลังล่าเฮ้ยเดี๋ยวผมมา
เฮ้ยใครได้เครื่องมือเฮ้ยเอาเครื่องมือไสยเวทมาไอ้เหี้ยเฮ้ยอะไรวะมันอัปเดตใหม่เหรอ
ใช่ใช่พี่มันมีเครื่องมือไสยเวทมาเยอะมากอะ
ไอ้เชี่ยเอาเครื่องมือไสยเวทมายูอุนอยากได้ยูอุนไอ้มันไปแล้วมันไปแล้วน้อง <laughs> คือพี่ไล่กับไอ้นี่อยู่เนี่ยไอ้เจ้าของมันก็ไล่ด้วยไอ้เหี้ย นี่มันโคตรเหี้ยเลยเจ้าของมันก็ไล่ด้วย
แล้วเป็นผมโดนสองคนเลยเนี่ย
โอ้โหโอ้โหไอ้ที่นี่โคตรเซียนอ่ะไอ้ที่นี่โคตรเซียนระวังนะมันบ้าไสยเวทจัดอ่ะ
บาเกมบาเกม
ไอ้มันบ้าเกมจริง อุ้ย โอ้โอ้
อุ้ยบาเกมบาเกม
โอ้
โอ้ยกี่ตัววะเนี่ย
น้องเดี๋ยวพี่ไปน้องเดี๋ยวพี่ไปพี่ไสยเวทย้อนกลับอยู่น้องพี่ไสยเวทย้อนกลับอยู่
โอ้ มันตายแล้วพี่เมียว
ไอ้หัวแดงตายแล้วเหรอ
ไม่ผมมาตายแล้ว
โอเคเฮ้ยน้องน้องยูอุ่นยูอุ่น มันกันตรงข้างแบบนี้มันมีคนมียูอุ่นอยู่มีคนมีแบบเครื่องมือไสยเวท
ตกตกเย็บเย็บ
ไม่ได้ จะเป็นขโมยของ
ตีน้อยตีน้อย
นายตีน้อย ตีน้อย
ตีน้อย
what the fuck ตีน้อย
ด้านล่างมันต้องมีศึกประจันบาน
เฮ้ยเดี๋ยวเรามันตีมันก่อนมันนะ
ไม่ต้องรอพี่เมียว
งั้นโก ลงให้ก่อน
เพราะว่าผมก็มีตีเหมือนกันไง
น้องแต่พี่ไม่มีน้องพี่ไม่มีเอาสุคุนุสุคุนุก่อน เฮ้ยกลางนาทีเหรอ เอ้ยเรียบร้อยลุมมันลุมมันลุมมัน ตายเรียบร้อยตายเฮ้ยมันก็อาคมเหรอไอ้นี่
ไปกับมันหยิบดาบเรื่อยๆพี่
ไอ้น้องหยิบยูอุนพี่ไปดิ ยูอุนเฮ้ยน้องยูอุนหายไอ้เหี้ยโคตรตึงอ่ะโคตรตึงอ่ะเล่นลุมโคตรตึงอ่ะพี่ชายอ๋อกู skill ไม่โดนอ๋อ เฮ้ยเฮ้ยน้องมันเปิดตาน้องมันเปิดตาโกโจ
ไม่โดน
น้องมันยิงสีม่วงมันนะมันไม่ไหวนะระวังนะ โอ้โห
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ กูตายกูตาย กูตายอ่อน
แล้วจะพิมพ์ว่า easy teamer
โอ้โนเราโดนแล้วน้องเฮ้ยเอ้ย
คอยดูคอยดูคอยดู easy teamer โอ้โหตรงกลางโคตรนัวเลยพี่เมล
ไอ้ศึกสองด้านอ่ะศึกสองด้านอ่ะน้องไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่ไม่ไม่กูจะรู้กูจะรู้มึงมันนัวไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ย
อ้า
เรียบร้อยตายตายตายหาเหยื่อหาเหยื่อหาเหยื่อโอ้น้องน้องเดี๋ยว
ทุบ เมกุมิ
พี่โดนลุมพี่โดนลุมน้องถอยมาก่อนน้องถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อนพี่กินยาแป๊บนึงไอ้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 แม่มึงอะ
โอ้ยมันเยอะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูซื้อยาอยู่ไอ้น้องน้อง เฮ้ยไอ้มีโมโหลากาด้านบน
ไหนวะ
นี่ไงนี่มันลงมาแล้วมันลงมาแล้วเนี่ยมันอยู่ข้างล่างบนเนี่ยต้นไม้เนี่ยอยู่ตรงกลางเนี่ยล่ามโหรากาเอ้ย เปิดมั่วเปิดมั่ว
เอาที่ก่อนเลย
เออ คิวมโหรากาก่อนแม่งนักไสยเวทแม่งรวมตัวกันคิวมโหรากาไอ้แต่พี่โดนอยู่ เฮ้ยเฮ้ย
คำพิพากษา
เรียบร้อยความรุนแรงใช้ไม่ได้กับที่นี่นะความรุนแรง
คอนฟิล
<laughs> เฮ้ยอ๋อ
และกูได้มีมึงไป พี่โรย
มันยึดอาคมได้ แบ็คแฟต ไอ้ที่อย่านัวกูดิมึงไปนัวมโหรากาก่อนดิไอ้โบร มึงจะแค้นอะไรกูขนาดนั้นวะไอ้เหี้ยโคตรนัวโคตรนัวไอ้ใส่โคตรนัวไอ้มโหรากาอยู่นู้นมโหรากาอยู่นู้นเอามโหรากาก่อน เรียบร้อยตาย ไอ้อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย นี่อะไรน่ะไอ้หัวเขียวปะมันไปแล้วมัน
แต่เราเพิ่งลุมมันนะพี่เราให้โอกาสเขานะไหมเฮ้ย
ให้โอกาส
เอาคนเปิดดิ กูไปละ กูไปละ
น้องปลอดภัยน้อง
อ่ะ
น้องมันหนีมันน้องมันอยู่นี่น้องมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันแอบอยู่มันแอบอยู่ลุมสุขนะลุมสุขนะไอ้เหี้ยเหมือนในเรื่องลุมสุขนะเฮ้ยมันหนีมันหนีมันหนีลุมสุขนะเหมือนในเรื่อง <laughs> ลุมเฮ้ย
เฮ้ยหลบ
นี่มันหมดแล้วน้องสุขนะหมดแล้วเฮ้ย ไปแค่ยูจิแล้ว
ไอ้แบบนี้ทำมากันโดนรุม
พี่เล่นให้ก่อนก็ได้แต่พี่เล่นให้ก่อนก็ได้น้อง
ไอโซดาเนี่ย
<laughs> คือพี่เล่นให้ก่อนก็ได้
อุ้ย <laughs> ไอ้พี่ผมโดนอยู่
ไอ้เซิร์ฟเดิมนี่หว่า
ดูในมือผมใช่เหรอพี่
เอ้ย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 อย่ายุ่งกับกู
พี่ดูผมได้นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้อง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 เอามายังไงน้องเอามายังไง
<laughs> เดลิเวอรี่
เอาไหนในเดลิเวอรี่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ้ยมันจะใส่นัวมันจะใส่นัวเฮ้ยมันจะใส่นัวมันจะใส่นัวมันก็อยากได้ของน้องอ่ะ <laughs> มันอยากได้เครื่องมือไสยเวทมาดิมาเอากูดิ
อุ้ยไม่โดนเครื่องบินซีเวสมันตก
น้อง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  น้องหยิบไปหยิบไปหยิบไปเครื่องมือไสยเวทอ๋อพี่เองก็ได้พี่เองก็ได้น้องมันตีแรงขึ้นปะ
พี่บอกเลย น่าจะใช่พี่
อ้าว ยิงก็โดนนะ
เฮ้ยมีพักพวก
เฮ้ยอะไรมันมาจากไหนอะไอ้นั่นมาจากไหนอะ
โอ้ยเราก็มองไม่เห็นเลย กูแตก
เฮ้ยแบ็คแฟต
รีวอร์ด
ไอ้เหี้ยกูแบ็คแฟตตัวปลอม เฮ้ยน้องเครื่องมือไสยเวทไม่อยู่ในเขตแล้วไอ้เหี้ย
ถ้าเราไม่ได้ใช้มันก็จะไม่ได้ใช้เหมือนกัน
อ๋อกูโดนใส่นวลอยู่อ๋อแต่ไม่มีเครื่องมือไสยเวทเครื่องมือไสยเวทมันหายไปแล้วเว้ยมันหายไปกับอาณาเขตแล้วเว้ย
เราใช้เงินแก้ปัญหา
ไม่ได้ไอ้เฮ้ยเฮ้ยอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ยนายนะซื้อเหรอซื้อเหรอ
เฮ้ย ใช่พี่10 บาท
อ๋อ พี่ได้แล้ววะเอ้ยน้องอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรมันคืออะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ย ดูนะพี่
เฮ้ยโอ้โห ปืนเรียบร้อยไงพี่ขอดาบนี่แล้วกันนะ
ว้า
ไอ้เอาทำไมมันดีดอะ
มันยิงได้แค่3 นัดพี่ถ้าเกิดมันยิงได้ต่อมันจะโกงเกินเราของที่ไปนี่
เอาของทิ้งไว้นี่เหรอทิ้งได้เหรอไอ้นี่ของมันหายอ่ะ
แต่ไม่รู้มันแกล้งนะ ของหายอ่ะ
แสดงว่าเราต้องถือแล้วใช้เลย
ซื้อใหม่
เดี๋ยวพี่ขอด้วยน้องพี่ขอด้วยพี่ขอด้วยได้
<laughs> พี่เมลมีอยู่กี่บาทอ่ะ
155ไอ้พี่ได้ปืนน้องปืน
ผมจะปกป้องบางระจัน
ไอ้เหี้ยกูจะยิงมึงให้ตายเลยสัตว์
นี่บางระจัน
ปัง ปัง ปัง
พี่
ใส่นัวตรงนี้ไม่มีใครช่วยเธอหรอกนะ ปัง ปัง ปังกูยิงไม่หยุดเลย แม่งยิงได้แน่ตีอ่ะปังเฮ้ยเฮ้ยน้องพี่สารต่อดาบเอง
เอาเลยพี่ฟันมัน
อุ้ยโอ้โหมันตี3ทีโคตรเท่อะไอ้เหี้ยโอ้โหแม่งอาวุธอัพมันดีมาก จึ๊ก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 ห้ามตายนะ ใครมีเครื่องมือไสยเวทห้ามตายนะบอกเลยซื้อใหม่เลยเหรอ
เฮ้ยอะไรอะ
อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยหุ่นเฮ้ยเฮ้ยอย่าตีกูอย่าตีหุ่นอย่าตีกูนะไอ้นี่ไงไอ้มาฮิโตะไอ้มาฮิโตะ
ล่างคอมัน เฮ้ย
เฮ้ยมันจะตีทุกคนที่ขวางทางเลยนะไอ้
มันฆ่าเดลิเวอรี่ผมตายผมไม่ได้ของ
เอ้ยอย่าหยุดนะน้องลงมันล้มมันก่อนน้องน้องลงมันก่อน
ไม่เป็นไรพี่ผมรู้พี่ทำได้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
โอ้น้องมันแข็งแกร่งมากเลยน้อง
<laughs> โยนระเบิดทีละตายเลย
เอาตายเลยโอเค
ตังค์หมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโยน
<laughs>
<laughs> ตอนนี้เราก็เลยทำทานแล้วน้องเอ้ยเราจะไปหาลุมเด็กโรบอกกัน
เรามีของคนละชิ้นแล้ว
<laughs>
ของโก
ลุมมาดิ
ว้า
ไอ้เหี้ยมึงมีค้อนอยู่แล้วมึงจะเก็บยูนมันอีกทำไมวะเครื่องมือไสยเวทระดับพิเศษพี่ขอแล้วกันยูนนี่ไงนี่ไง
โอ้โห คุณตกตามตก
อ๋อ เราทนายความก่อน โอ้โหอะไรแม่งยึดอาคมกูไอ้มันยึดอาคม
ชิบหายแล้วพี่ แต่เรามีมีด
พี่เมียนาเขตอะไม่เป็นไร
ทีมมิ่ง
ทีมมิ่งอะโดนกูลุมอีกอะอันนี้
Are you sure? ว้า
โอ้น้องไม่
มี
เฮ้ยอ่ะ
อะไรพี่สู้กันเลย อ๋อมันให้ต้านสู้กัน
เอากูตายเอาตายเลยอะไรเนี่ยพี่โดนดาบปิดชีวิตเลยน้องอะไรวะ
มันหยุดอาคมสามผม
เฮ้ยพี่ไปอยู่น้องพี่ไปอยู่พี่ไปเติมอยู่เติมไว้ใส่นัว
กู
เอาตายเลยเหรอโอ้น้องมันบ้าเกมมากเลยน้อง
ตาย
บ้าเกมมากเลยต้องการความช่วยเหลือโดยด่วน
บ้าเกมบ้าเกม
เอ้ยมันตามกูมาไปเรื่องกูไสยเวทนะกลับไปเรื่อง ไอ้เชี่ยมันรู้ไสยเวทมันขี้ลุมไหมฮะ ลุมตีคู่
โอ้ไอ้นี่ใหม่ละ
โอ้ยโอ้ยตัวกลางละเหตุไอ้เหี้ย
กีบอกขี้แพ้ที่เบอร์
เฮ้ยมันฉุนเอามาดิ
มันจุนมันจุน
เรียบร้อยโดนจุด3 คนเลยลุม3 คนโอ้โหแม่งเรียกเพื่อนว่ะ
โอ้พี่มันมีสามคนเลยพี่เมล
3 คนเหรอ
ได้พี่
โอ้ยเดี๋ยววะ
อย่าเลยไปดีกว่า
โอเค <laughs> เราหนีเลย <laughs> เราหนี
<laughs> ไปดีกว่า <laughs> เดี๋ยวหนีพี่
เลย ไอ้ผู้ใช้ไสยเวทไม่ขี้หนีไปใช่ไหม